ไข่หมดนะใจเย็นใจเย็นอยากได้ไข่มีมีเดี๋ยวเปิดไข่มาก่อนเป็นไข่มันไม่
น้ำปลาน้ำปลาโอ้โหขวดใหญ่
อ่า เอาละครับเอาแล้วนะครับ
ผงปรุงรสฟ้าไทย
โอเค ขอเปิดร้านหน่อยแล้วกัน ผม
ไข่พอหรือเปล่าไม่รู้เลย
เอาผงซักฟอก โอ้โห
ผงชูรสฟ้าไทยนี่เอาไปได้ผงชูรสฟ้าไทย
อันนี้มันอยากจับเราจะซื้อให้มันจับ
ฟ้า
ฟ้าเขียว
เอาฟ้าไทยไปได้
น้ำมันพืช
ผงซักฟอกกับฟ้าไทยเอาไป
ใจเย็น
ของลุงของลุง
ทำไม
น้ำยาล้างจาน
งานวัดดูวุ่นวายอย่างวะ
ของลุง อ่าสองไข่หมดแล้วนะครับไข่หมดแล้วนะครับ
อ่า
ใจเย็นใจ
ไข่หมดนะครับ ฝาเขียวซอสปรุงรสฝาเขียวเอาไป
ฝาเขียว
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนค่ะ
ของรางวัลเหลือ
อีกขวดหนึ่ง
บ้านจากบ้านยังไม่พอ
น้ำปลาขวดใหญ่ที่สุดในสามโลก
เดี๋ยวเราใส่เบอร์ไม่หมดไข่มันไม่พอ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใส่ไข่ก่อน
เอาน้ำมันพืชเอาไหนเลือกเอาเลยอ่า
ไอ้โฟนอยู่ไอ้โฟนอยู่
อ้าวเครื่องทำความสะอาด เครื่องทำความสะอาด
น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจาน
ใส่ค่ะใส่ค่ะ
ไข่อะไรไข่หมดยังไม่ออกเลยอ่ะ มาทวงมาทวง
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
ไข่หมดแล้วยังไม่ออกเลยเนี่ยไม่ใช่แล้ว มาทวงมาทวง
เอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
ขอมาทวงขอมาทวงไข่หมดแล้วรางวัลพิเศษยังไม่ออกเลยอ่ะ มาทวงมาทวง
ใครมีเบอร์ใครมีเบอร์รอจับใครมีเบอร์รอจับ
อ่ารอจับ
เนี่ยต้องหกเบอร์ ไข่หมดแล้ว
ใจเย็น
ต้องเป๋าหรือเปล่าเนี่ย
นั่นลงแล้วลงแล้ว
ใจเย็นครับ
ผมไม่รู้ว่าผมมากับพ่อป่านะ ผมก็เป็นคนจับได้ไง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
เออผมปกใสตรวจสอบได้แต่งานนี้ผมไม่ได้จับนะผมไม่ได้ยุ่งนะ
อ่าใสปิ้งเลยครับเหมือนน้ำ
หยุดหยุด
นี่ดูกระดาษนี่
อ่า ตอนนี้ใครจะซื้อไข่นะครับไข่เต็มแล้วนะครับ นะครับ
แบงค์ร้อยอยู่ไหน ที่ตักอยู่ไหน
อย่าเลยอย่าเลย
เดี๋ยว
ของรางวัลจะเหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดของรางวัลเหลือสิบเอ็ดชิ้น ของรางวัลเหลือสิบเอ็ดชิ้นนะครับ ตรงสายตรงไหนก็ได้วันนี้ตัวเราเลย
ไม่มีเบอร์แน่เลย
แล้วปิดตาหกเบอร์
หมูขายบัตร
ตอนนี้ ตอนนี้เหลือกี่เบอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวใครได้ของรางวัลเอามาคืนก่อนครับ จะได้ผมไปเอามาคืนก่อน
ตอนนี้เหลือหกเบอร์ที่ซื้อไปแล้วแต่กำลังจะซื้อเหลืออีกกี่เบอร์
สิบเอ็ดเบอร์นี่ไงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดฮะ
อันนั้นไม่ใช่
อะไรนี่ไม่ใช่เหรอ
นี่
อ๋อเหลือสิบเบอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ความตีจะได้รู้
อ่าเหลือสิบเอ็ดเบอร์เหลือสิบเอ็ดของรางวัลนะครับ
โอ๊ยเดี๋ยวตักพร้อมกันเลยนะเดชเอาใหม่นู้นพร้อม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด เหลือสิบเอ็ดเบอร์
ยังไม่ได้ซื้อเธอหยุดก่อนให้หยุดเลย
เหลือสิบเอ็ดเบอร์
สงสัยน้องไม่ได้
ปีนี้ไม่พร้อมเลย
ปีแรกปีแรก
เอามาขายต่อได้นะครับ ขายต่อได้
กรรมการงานวัดโป่ง
อ่าสี่ลูกค่ะ
สี่ลูก
หนูแกะหนูไปแกะโต๊ะก่อน
ซื้อคนละใบคนละใบก็ได้นะ
เนี่ยเหลือเนี่ย
หนึ่งสองเบอร์ห้าหก
เดี๋ยวแบ่งกัน
อ่า
แจงแจงแม่เขาจะซื้อแม่เขาซื้อดิแม่เขาอยากซื้อ
แม่อยากซื้อมา
อ่ะคนละลูกสองลูกคนละลูกได้ครับ
คนละลูกสองลูกพอแล้ว
สองลูกพอนะอย่าไปเล่นเยอะนะ
คนละลูกสอง
แจงคะซื้อลูก ซื้อซื้อลูกหนึ่งแล้วให้ไปร้อยหนึ่งเลย
ซื้อลูกหนึ่งตาเอาลีเจนซี่เอาลีเจนซี่สามลูกห้าสิบตักมา
เอาไปให้หลานอยู่แล้ว
เอาลีเจนซี่นะ
เฮ้ย
วนวนวน
ไม่ต้องมือเอาไม่มีแค่นั้นแหละ
น้องปิมได้อะไรบ้างน้องปิม
เฮ้ยเบอร์เดียว
ใช่เอาใหม่
เบอร์เดียวเบอร์เดียว
อธิษฐานจิตตั้งมาเบอร์
นับนับเหล็กนี้ที่พักจิต
เบอร์เดียวหรือสองเบอร์
เดี๋ยวปีหน้า
สองเบอร์
เอาหกร้อยใบเดียวนะใบเดียว
ไม่ใช่เขารอใบเดียวไม่รู้
โอเคโอเค
เอามา
เอาเอามาขายได้นะผมผมรถขายได้
แกะเลยแกะเลย
เขาแกะไหมนี่ของใครเนี่ยของพี่แจงเหรอเขาอยากจับ
อ่า
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยห้าสิบใช่ไหมเนี่ย
ร้อยหนึ่งครับ
ใบใบละร้อยเออ
ใบละร้อย
เฮ้ยรางวัลใหญ่
ใบละร้อย
อ่าลุ้นแล้ว
ตอนนี้ขาดทุนอยู่ไปแล้วหรอ
ใบละร้อยนะใบละร้อยนะ
อะไร น้ำปลาหนึ่งขวด น้ำยาปรับผ้านุ่ม
ดีใจดิ
ปลาครับปรุงรส โอ้โหได้รางวัลใหญ่จัมโบ้ รางวัลจัมโบ้เลยครับโอ้
เหลืออยู่แค่นี้
เฮ้ยอย่าเล่นอย่าเล่น
เอากัดก่อนกูจะได้เหมากูเทเหล้า
ไอ้นิงเหมาไปเลย
เฮ้ย
แม่แดง
ใช่ใช่ตักกันก่อนตักกันก่อนเลย
นี่ของน้ำปันของน้ำปัน
ตักไปก่อนเลยจะได้เหมาเทเหล้าเว้ย
อ่าไปโอ้โหเครื่องทำความสะอาด
ผมเหมาผมเหมา เฮ้ยมันกี่เหลือกันวะ
อ่า
เฮ้ยเรามันหายไปไหนไปนึงเนี่ย
เราไม่ได้ใส่เราไม่ได้ใส่แน่เลย
หายไปหายไปใบหนึ่งจะได้ผมผมจะได้เหมาเร็ว
อันนี้อันนี้คืออันนี้อันนี้คือรางวัลพิเศษอันนี้คือรางวัลพิเศษ
ฮัลโหล โกงโกง
จะได้เหมาจะได้เหมา
โกง
หายไปหนึ่ง
เอา อันนี้รางวัลพิเศษนะครับรางวัลพิเศษ ไม่ใช่พิเศษที่กินด้วยกันทุกคนโอ้
แล้วไอ้ออนไง
อ้าวเอาตักเร็ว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 
เอาใครซื้อใครซื้อ ใครซื้อไอ้
ให้ไปเลย
สอง
เหลือสามใบเหลือสามใบ
เอามือล้วงกระเป๋าของเขาเข้ามาเร็ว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 
ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง
ขอบคุณครับโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ
เปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อนมีเหล้าไหมมีเหล้าไหมอ่า
อ่า
เอา เปิดเลย
เตรียมเตรียมด่าเตรียมด่าเลยเตรียมด่า
เหล้าโดนเกมเลยเกมเลย
อ่า อ่าขอตัวได้ครับ
สบู่ออกไปแล้วครับ
เหล้า เหล้าสองแปดห้าหนึ่งตกนะครับโอ้ นี่นะครับนี่ โอ้โห
เอาไปเลยเอาไปเลย อนุด้วยไปกันไปแล้ว
นี่ดูนะครับจริงๆนะครับสองแปดห้าหนึ่งกลม
ไม่มี
อันนี้รางวัลพิเศษกิจการ
อันนี้ก็ใช้ด้วยกัน